บางคืนฉันโหยหำ
โอ้ยหวยเลยขนาดนั้น
ร้องผิดเหรอ เพลงอะไรเนี่ย เล่นดีแล้ว นอนดีกว่า
จำใจต้องทำจริงๆเลยชีวิตเรา โอ้โห
อากาศมันร้อน ให้เพราะอากาศมันทำมันร้อนนะ
แก้วจ๋า
อุ้ย อุ้ยปีน
เอ้ย
หวั่นใจ ก็คงไม่ขึ้นแล้วต้องโดนแน่แล้ว
โดนอะไรแล้ว
คืนนี้
เอ้ย อะไรยังไม่ทำอะไรเลย
เอาแล้วปีนมาทำไมเจ้าคะ
ก็คิดถึงไง
เข้ามาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง ดูสิไม่บอกก่อนยังไม่พร้อมเลยเจ้าคะปิ่น
อุ้ย อะไรอ่ะ
ไม่พร้อม อะไรเข้ามาเนี่ยคนกำลังจะนอนมาดิ
ไม่พร้อมแหมถ้าคิดเรียกนี่ไม่เอานี่
แล้วมาทำไมนะคะปิ่น
คือฟังก่อน
อะไรแล้วมากอดอะไรเนี่ยเจ้าคะ
นะ นี่คือ
กินยาผิดซองเหรอ
พี่มีเรื่องจะถามไง
มีเรื่องอะไรก็เข้ามาดีๆสิคะปิ่น
คือว่า
แก้วไม่ชอบ
แก้วจ๋าพี่ไม่รู้พี่ไปรู้มาว่า คือแก้วกับมณีเป็นคนคนเดียวกันใช่ไหม
มณีไหนนะคะ
มณีรัตนาไง
อืม
สวยๆอ่ะ
มณีใครสวยพระแก้วอีกอะ
อือจะให้พูดไหมล่ะ
เดี๋ยวโขกทำไม
แก้วสวยที่สุดแต่ว่ามณีพี่อยากเจอมณีนะ
มณีไหนเจ้าคะแก้วไม่รู้จักเจ้าคะปิ่น
เปลี่ยนรูป มณีรัตนาไง จ๊ะ
No no I don't know
โอ้
มณี
เก่งอังกฤษด้วยอ่ะ
Yeah yes
นะแก้วนะพี่อยากเจอมณีนะ
yes
นะแก้วนะ
yes
<laughs> คือใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
มันคือใช่แก้วจ๋านะถอด
ไม่เจ้าค่ะปิ่น
ถอดรูปนะนะ
อะไรปิ่นอย่ามาเล่าหรือ
เออไม่ได้เล้าหรือพี่อยากเจอมณีอ่ะ
ไปเลยเจ้าค่ะกลับไปเลย
พี่พี่ไม่รังเกียจแก้วแล้ว
ร้อน อย่ามาเล่าหรือ
เลิกหลอกตัวพี่ ได้แล้ว นะ แม่แก้ว มานี่
ร้อน
ว่าอะไรเข้าตาก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อน้ำลายเจ้าค่ะ
หม่อมเมียงาม ของพี่ พี่จะไม่หนี ไปไหน ฉันรำคาญท่านแล้วใช่ไหม
ร้อน
พี่รอเล่น พี่ขอกอด แม่แก้ว
อย่าดิ
ก่อนจากแล้ว
ไอ้ปิ่นขยับไป
เมียจ๋า
รูปกายแก้วหน้ามา
ทำไมอ่ะ
พระเกลียด หน้าใช่ไหม
ไม่เกลียดแล้ว
พระยามากอดเสาสี
ทำไมอ่ะ
อุ้ยหม่อมพี่อย่าหอ
ได้ไหม
ม แก้วสุดจะอดใจ ออม เอาแก้วยอม
ฮะ
ยวนให้
จริงหรือเปล่า
มาแล้วครับนางสองแม่ลูก
โอ้ตายแล้ว แล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนรูปมณีด้วยนะ
ใจอ่อนนะคะปิ่น
รถทะเบียนสองกไก่ลลิงหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์กรุงเทพขยับรถเลยครับ
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
แก้วจ๋า
ข้าสมาลีมองภาพ
อุ้ย
อุ้ย
หัวใจเสียววาบตะลึง
สมาลี
มุกดามุกดา
อารมณ์
มุกมุกลูกจะโอ
ใครที่ไหนเราพ่อชื่อเบิร์ด
อะไร
พูดทั้งหมด อารมณ์ตลอด
เสด็จแม่
กาดหง
กลับไปก่อน
ถึงอะไร
กระทบเท้า
อุ้ย แก้วแก้ว
ปึ้งเข้าใส่
อุ้ยอย่าทำ
นี่มึงเพิ่งเล่นนะเนี่ย
เออเออเออ
เห็นแล้วทุเรศ
อย่ายุ่งกับเขา
ในตา เอาอะไรไปคะ
นี่ร้องหรือแหกปากอ่ะ
เขาร้อง
จะเรียกว่าแหกปากก็ได้
เขาร้องเสียงดัง
โมโหเว้ย
ร้องเป็นเหมือนกัน
เห็นแล้วทุเรศในตา แม้ขนาดหน้ามาพระยังเอา
มาตีอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อีหมาก็ร้อน
โอ้
ร้อนเรา
แก้วแก้ว
มาไม่ให้เขาลูบไล้ มาให้เขาลูบไล้
แม่เพิ่งมาที่เขา
เออ
ลูบไล่
ไม่ช่วยกันลูกเลย
ขอบใจ
แต่ว่าดูนั้นร้องแบบมันด้วย
อย่าร้องทำไมอ่ะร้องไปเขาเหรอ
เออมาร้องมา
ใจนะจ๊ะ จัดจาน แต่ปากมันแต่เมีย
แก้ว อย่าไปเรียนแบบเขา เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ข้าแม่แก้วมัมเมีย
ว่าแม่ฉัน
ใช้ปากเสียรู้ไหม อะไร
แล้วร้องเหมือนด้วยอ่ะ
พอแล้ว พอแล้วกูอาย
มันก็เพราะไง ก็เพราะไงแก
ไม่ร้องแล้วอ่ะแก แกร้องเลย
แก้วใจเย็นนะ
ไงให้แก้ว
ฟังเสียงก่อน มีทั้งคนแก่ไม่อาย
มากกว่า
เสือกมาตะกายช่วยเก่า
ใจเย็นก่อน
ร่วมหุ้นหนุน ลูกสาวช่วยด่าสาวเสียงใส
จ้าจ้า
ไม่ต้องช่วยลูกออกมา
นี่น่ามารูปชั่ว
เดี๋ยวตาก่อนเอาตาก่อนเลย
โอ้มอม
นะ
กินมาด้วย
เดี๋ยวนี่
จูงมือพี่ก็ได้แก้ว
อะไรอ่ะดึงอะไรอ่ะดึงอะไรอ่ะ
อะไร
นี่มาดูแลก่อน
ดึงกางเกง
สมาลีไปเอามาลูกไปเอามา ไปเอามาลูก
โอ้ เฮ้ยแก้วแก้ว
นี่อยู่เฉยๆเลย
อย่า อย่ายอมลูกสมาลียอมไม่ได้หรอกลูกอย่ายอมลูกผัวเราผัวเราลูก
ไหน ไหนแม่เนี่ยโดนน่ะสรุปเป็นผัวใครกันแน่เนี่ย เอ็งเมียใหญ่ข้าเมียเบิ่มอย่าหามกรามดู ดัน เดียวดีก็บอกล้อฟันให้ปากบานไปแล้วไหม เสือก่อกวนเดียว ปล่อย
บอกว่าได้ไง
เองรีบถอยออกไป
แก้วแก้ว
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พี่รอตรงนี้นะ แก้วเฮ้ย
ยิ่งดึกยิ่งสนุกนะครับชมทีมงานของ
แก้วยา
ไปเลย
ศรรามน้ำเพชร รถทะเบียนสองกไก่รอริงหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์กรุงเทพ ช่วยขยับรถด้วยครับ
แก้ว แก้วยาแก้วอย่าทำเขา
เอา เอ๊